กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะฮะ และคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และนี่ก็คือการมาราธอนเออเรียกว่าตะเกียกตะกายขึ้นคอนดีกว่าภายในเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดาว เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการขึ้นคอน แค่หกดาวอาจจะแบบ สักเอ่อหกตาก็น่าจะขึ้นได้แล้วล่ะไอ้ฮีไอ้ฮีไอ้ฮี
<laughs> หกตาแน่นะวี
เปิดมาตาแรก ตำแหน่งที่ผมจะเล่นก็คือ off
มุหลาดลมตึงๆ
เออ งั้นมึงไป off เหอะเดี๋ยวกู roam ให้ ดังนั้นเปิดประเดิมมาเกมแรกผมต้องเล่น Devourer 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 นั่นมันฮอน
และสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า Devourer คืออะไรวะ Devourer ก็คือหนึ่งในฮีโร่ของเกม HoN นะครับที่มี skill การ
ดึงมาแล้วก็ดู
ส่วนใน Dota เขาจะเรียกว่า Butcher อ่ะใน RoV เขาเรียกว่าแกลก
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกมนะครับ
เชิบ
ก็นี่เลยเพจพ่อมด
เชิบ
Clever Pay ครับผม
เชิบ
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่
เชิบ
Open ไอ
เชิบ
ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเองร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เชิบ เชิบ เชิบ
ย้อนนึงครับผมย้อนครับย้อนโคตรเท่เลยครับพี่โคตรเท่เลยครับพี่ผมโคตรเท่ไหมผมเท่ไหมครับพี่ผมเท่
เริ่มต้นเกมมา ผมมาช่วยนาคอสฝ่ายตรงข้ามในการฟาร์ม buff ฟ้า
เอาเฮ้ยข้าวหลังไม่ต้องนะกูเกรงใจ
ก็ตามนั้นแหละครับผมหลังจากที่ผมไปตวงติงฟาร์มป่าฝ่ายตรงข้าม
จ้า จุดยาบอ
ก็โดนทีมเขาไล่แตะแล้วไง
โอ้
มาดิหมีแพนด้ามาดิ
โอ้ โอ้
bye bye อยู่ๆผมก็คิดถึงป้อมถ้าจะกลับป้อมคนเดียวก็กลัวเหงา
โซ่ตัวในความรัก
มาเวเลสมาเป็นเพื่อนหน่อย มึงไม่ถามความสมัครใจกูเลยค่ะ
แครี่มึงจะตายอยู่แล้วไอ้สารยำ
อ๋อไม่ต้องห่วงเรื่อง carry ตายหรอก เพราะผมจะตายตามไปด้วย
มาเฮ้ยเสียสอง
แล้วหลังจากที่ผมพยายามเข้าพุ่มเพื่อเช็คฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็เผอิญเจอกับพานหม่องเอลสู่เข้าพอดีเอออ้าว
เดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วย บล็อกบล็อกบล
อ้าวลิเลียนาลิเลียูนาทำอะไรเพื่อนเราเฮ้อเฮ้อทำอะไรเพื่อนเราเฮ้อทำไมนะเพื่อนไปตายตอนไหนวะเนี่ยกูไปตายตอนที่มึงกำลังดูดพานหม่องอะไรของมึงอยู่ละค่ะ ทีมพวกผมกำลังจะขึ้นป้อมเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้เขามากันป้อมได้
จุดยาบอ
ผมเลย flicker ไปดูดหมีฮะ
ฮะ
ไม่เดี๋ยว
เออ ฮะ เออ เออ มาไอ้ตะกุตะกักเลยกูเออเปลี่ยนเป็นคำว่า flicker ไปดูดซูก้าแล้วกันนะ
เออเออก็ตามนั้นแหละครับ สุดท้ายเกมแรกผมก็สามารถชนะได้แบบสวยงามครับแล้วพูดอะไรออกไปวะเนี่ย ตบปากตบปากปากไม่ดี
เกมต่อไป
เกมนี้ผมเลือกที่จะเล่นเป็น support แย่ง support แบบตึงๆค่ะ
นั่นไงเอาแล้วขนาด support มึงยังแย่งกูอีกเหรอเนี่ย
เชิญคุณพี่ฟาร์มเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายผมก็ต้องเอาน้องฉี่มาฝากเพื่อ
นี่ชีวิตมึงกัดจะรันทดทุกเกมเลยปะเนี่ย
เริ่มต้นเกมมาเจอเอฟ
เอฟ ซี ครับเอฟ ซี
ซี แต่ดันเป็นฝ่ายตรงข้ามนี่สิ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พี่งูครับผม เอฟ ซี พี่งูครับผม
และคือป่าตานี้เล่นอย่างยากเลยเว้ย
ว่าไงคะข้อไหลเนี่ยว้ายเพื่อนโอ้โหทั้งเวทป่าทั้งบุกลุกอาณาเขตแบบนี้แจ้งจับได้ไหมได้เฮ้ยแจ้งจับได้ไหมหมา
ไว้กูไปละค่ะ อย่านะในหลุดกรงเนี่ยหมาในหลุดกรงเนี่ย
แหมแค่เข้ามาหาของป่าถึงขั้นต้องทำขนาดนี้ก็เลยเหรอโห
เฮ้ยเพื่อนใครก็ได้มาช่วยหน่อยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วเนี่ยหวานหวานเลยเนี่ยเพื่อนเอาเฮ้ยคลิงซี่ที่กูไปเลยเพื่อนโอ้โหนี่เดี๋ยวมันจะตายเลยเนี่ยเพื่อน
โซ่ตรวนความรักนี่ไงคะเวเลสที่สุดก็มา
โอ้โห
น้ำตาจีไหล แต่ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะฮะโอเคได้นะเดี๋ยวขอกลับก่อนนะพรุ่งนี้มาใหม่โอเคกูประชด
เฮ้ย
เย้ขอตบพี่งูแล้วกันนะ
เอาแล้วไง เอฟ ซี จะล่อกูซะแล้วไงแต่โทษทีขอล่อหมีทีมน้องก่อนเลยอะไรทำไมพูดคำนี้แล้วมันเป็นแบบนี้ทุกทีวะ
ด่า ฮะ พูดอะไรอ่ะ
ไม่พูดพูดคำว่าซูก้ากันแล้วกันเนาะเออแล้วสกอร์ตานี้กูยังกับ support ค่าสองตายสาม assist สิบสอง
หลังจากนี้เราจะไม่พูดคำนั้นอีกเราจะใช้คำว่าซูก้าแล้วกัน
ในที่สุดฉันก็เจอตัวแกแล้ว
นี่
เอฟ ซี นี่ก็จะเล่นพี่งูเหรอฮะ
โทษทีนะครับพี่นั่นสกอร์ป่าหรือ support วะน่ะ
แต่สุดท้ายก็สามารถเอาชนะมาได้แบบทุลักทุเล จัดจัดโอ้โห
โอ้งั้นก็หมายความว่าได้มาสองดาวแล้วสิแล้วก็เหลืออีกสี่ดาว
และเกมต่อมาผมได้เล่นเอลสุในที่สุดกูก็ได้ตรงตำแหน่งสักที
เอลสุสุดยอดนักแม่นปืนผู้ซูมร้อยครั้ง
โดนร้อยครั้ง
โดนแค่ครั้งเดียวพลาดไปเก้าสิบเก้า
และตานี้ก็อีกเช่นเคยครับเจอกับ
เอฟ ซี ครับเอฟ ซีเอฟ ซีครับ
เอฟ ซีโอ้โหคราวนี้ไม่ได้มาแค่หนึ่ง
เฮ้ยตัวจริงไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย
มาถึงสอง
เฮ้ยตัวจริงไหม
แบบนี้ก็ใจชื้นขึ้นหน่อยนานๆทีเจอ เอฟ ซี อยู่ฝั่งตัวเองบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบฝันดีนะเอ่อซูก้าเกือบหลุดแล้วไง
คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ทอดไข่
และรูปเกมของเกมเกมนี้บอกตรงๆโอ้โห สิบสี่ต่อยี่สิบแปดอะตอนนี้เป็นสิบห้าต่อยี่สิบแปดแล้วว้าย ไปละ เหล่า เอฟ ซี สามสหายเล่นกูแล้วไง <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เขาอาจจะเล่นไม่ออกเฉยๆอ่ะ
ตั้งใจเล่นดีๆเดี๋ยวก็คงพลิกได้
พีกที่หน้ามึงสิ <laughs> ก็คือทั้งเกมอ่ะเขาพิมพ์แบบไม่ตัวจริงไม่เข้าก่อนดีนะคือผมก็บอกนะตั้งใจเล่นครับตั้งใจเล่นหยุดพิมพ์ก่อนตั้งใจเล่น <laughs>
อ๋อสาเหตุของสกอร์แบบนั้นก็คือพิมพ์ใช่ไหม
บอกเลยว่าใช่สักพักนะพิมพ์มาว่าพี่ครับลงคลิปไหมครับพี่ครับ เอฟ ซี นะครับจากหมดเครซี่สกิล <laughs> ตั้งใจเล่นก่อนครับได้โปรดกูไหว้แล้วตั้งใจเล่นก่อน
โอ้ยเอ็นดู
เกมต่อไปขอเชิญพบกับนกสังขัง
สาตา
บินลูกเดียวไปสนลูกใคร
ได้โปรดเรียกผมว่ากองโจรเพราะต่อหน้าผมจะไม่สู้ผมจะสู้ฝ่ายตรงข้ามเฉพาะผมได้เปิดก่อน
ว้าย เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ถ้าโดนเขาเปิดก่อนจะเอาอะไรมาสู้ล่ะคะน้องสาววิว
เฮ้ยมาเผชิญหน้ากันแบบลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้
เดี๋ยวสอง
มันสองดีกว่าไว้
ช่วยด้วยกูถูกฝังอยู่ใต้รากมะม่วงช่วยด้วยกูโดนงัดอยู่วิญญาณสวนอย่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สังคังแอร์ไลน์ฟรี
ดีไง
ไวไฟ ตายยกลำยินดีให้บริการครับโจ๊กเกอร์
ไว้ กูอีกแล้วเออ
กูอีกแล้ว
ว่าไงจะหนีไปไหนเดี๋ยววันเลอะเดี๋ยวแกลก
กูอีกแล้ว
อะไรเดี๋ยวชอบชอบพูดชื่อผิดบ่อยๆลิ้นกูเป็นไรวะวันเนี้ย
เอาได้อย่างน้อยมันก็เกมค่าย Garena เดียวกันเว้ย
สุภาพบุรุษที่แท้จริงนะครับคือเขาต้องดักพุ่มซุ่มโจมตีผู้หญิงครับผม
ลำละละไว้
โอ้ยยังไม่ได้บินขึ้นเลยนะน่ะ
ระวังมันไปฟ้องมาหลอดผัวมันนะนะ
โอเคงั้นเราจะมาสู้กันแบบจริงใจแล้วกันมา
ไว้เดี๋ยว
บินแบบสิบแปดเมตรเข้ามาไถเธอโดยเฉพาะเลยนะวีล่า
แล้วทำไมต้องเป็นกูอีกวะเนี่ย
ช่วยด้วยท่าทางไม่ดีแล้วกำลังจะโดนใครสักคนไล่ในเร็วๆนี้
ปานสัตว์ปลา ไว้ ปานสัตว์ปลา
ว้ายได้กับกูว่าแล้วโดนหมูป่าไล่ช่วยด้วยแต่
บินลูกเดียวไม่สนลูกใครเว้ย
ว้าย เกี่ยวอะไรเนี่ย
เนี่ย
ครูเกี่ยวอะไรด้วย
ROV มันคือเกมที่เราต้องเล่นเป็นทีมครับผมดังนั้นเชื่อใจเพื่อนซะเพื่อน
ดิจิตัล ดิจิตัล ดิจิตัลดิจิตัล
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยโอ้ยเฮ้ยใจกูตกลงอยู่ตุ้มมาตุ้ม ตาตุ่ม ใจตกลงอยู่ตุ่มม่อง
ขออธิบายนะครับคำว่าตุ้มม่องในภาษาอีสานแปลว่าตาตุ่มครับผม
และสุดท้ายก็สามารถชนะมาได้แบบสวยงามจัดจัด
มันเกือบจะสวยงามแล้วถ้ามันไม่ติดคำว่าตุ้มม่องเนี่ย
เกมต่อไปขอเชิญพบกับเจยุ้ยดอกโหด
ดอกมันกระโดดจนลูกหนี้โกรธเลยสาปแช่งให้แพ้
กูแพ้เลยอ่ะ
ฮะอ้าวไอ้พวกลูกหนี้ไปบนกันที่ไหนวะอยากไปบนด้วยให้ช่องจ่างูถึงสองแสนซับได้เลยอยากแต่งชุดเมด
ไม่ได้อยากแต่งเว้ย
งั้นก็บิด เอฟ ซี มากเลยโคตรโหด
หยอกหยอกหยอกว่าบงมาปิด เอฟ ซี อะไรล่ะเกมต่อไปขอเชิญพบกับปอบในชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชื่อคีล่ามากเลยเรียกซะเสียเชีย
แล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ว่าเกม ROV เนี่ยเราต้องตีมังกรครับผมเพราะน้องอยากกินตับมังกรเอ๊ะเปลี่ยนใจแล้วอยากกินตับเตียวเซียนเรียบเลยเอ๊ะเดี๋ยวทำไม
ว้าย เดี๋ยวนะ ว้าย ฮะ
จะกินตับเตียวเซียนมันเป็นแบบนี้แล้วทำไมพูดแล้วมันดูสองแง่มสองง่ามไปหมดเลยวะ
เอาจริงๆนะถ้ามึงไม่คิดมันก็ไม่เป็นแต่ถ้ามึงจะกินตับเตียวเซียนมึงจะลิปโป้ด้วยกำหมัดรอแล้วนะ
โอเคงั้นอาจจะเป็นเพราะเราใช้คำคำนั้นกับตัวละครผู้หญิงเลยดูไม่ดีงั้นเราใช้กับผู้ชายบ้างฮ่าอยากกินตับแกลก
ฮะ
มันก็ไม่ได้ปะวะ
มาเอ้ยหนักกว่าเตียวเซียนอีก
งั้นเปลี่ยนเป็นอยากกินซอยจุเตียวเซียนมาดิจะหนีไปไหนเราอยากกินซอยจุเธอเออแบบนี้ค่อยดูดีขึ้นหน่อยเออ
ว้าย เดี๋ยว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 ว้าย ไม่ฮะคุณฟังยังไงมันก็ไม่ได้ดูดีขึ้นนะว่ากินซอยจุเนี่ย
แล้วทำไมมันยากมันเย็นกับการใช้ศัพท์เล่นมุกจังเลยวะมันเล่นยากยากใช่ไหมกระต่ายมาดิอยากกินกระต่ายว่ะเออแบบนี้ก็ได้เออ
ไม่กินก็ได้ ฮะอะไรนะ
ได้
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเอ๊ะอย่า
ได้แล้วได้แล้วมามึงไม่ได้กระต่ายเสร็จ <laughs> อยากกินกระต่ายดีนะไม่ใช่ยิงกระต่ายเนี่ย
เอออันนี้มีเรื่องอยากถามเหมือนกันเออน้องๆในในสมัยนี้นะคือปกติตอนพวกพี่ตอนอยู่อนุบาลเงี้ยครูชอบจะสอนว่าเนี่ยถ้าจะไปชิงช่องไปอะไรเนี่ยเขาจะใช้คำว่ายิงกระต่ายนะสำหรับผู้ชายแล้วทุกวันเนี่ยเขายังใช้คำนั้นอยู่ไหม
เออว่ะหรือคำว่ายิงกระต่ายนี่มันใช้ในทุกสมัยอยู่แล้วปะวะ
เออขอประทานโทษนะครับคือพวกมึงโฟกัสเกมก่อนไหม
เออถ้าตายแล้วก็ไม่ต้องโฟกัสก็ได้ใช่ไหม
เออก็ใช่อ่ะ
โอเคตายแล้ว
เอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อน
และสุดท้ายก็สามารถชนะมาได้แบบยิงกระต่าย
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคือไปกดให้ยุ้ยทำไมคือเราเลือกเลนก่อนนะ
โทษทีโทษทีไม่ทันดู
<laughs> ก็เขาเลือกกูไงอ๋อจ้าแต่มารยาทควรมีนะ
เนี่ยเขาเรียกว่าด่าแบบพูดดี
แค่เล่นโลประตูไม่ว่าหรอกแต่จะบอกว่าเขาเลือกมึงไม่ได้มันเป็นปมอยู่ในหัวใจ
โอ้โอ้โอ้มันผ่านมาแล้วลูกมันผ่านมาแล้วลูกโอ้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 
ถ้าจะไปรักกันก็ไปรักกันไกลๆเลยไม่ต้องบอกหรอกว่าเขาเลือกใครมาไงง้างมาตั้งแต่ราชบุรีจนถึงโคราชเลยเนี่ยนี่ลาช็อต <laughs> ดูดวิญญาณ
โอ้โหถ้ามึงจะง้างมาขนาดนั้นนะถ้ามึงดึงไม่โดนนะมึงเอ้ย
เอาไหนตัวต้องใช้ความแม่นนะพี่แม่นยกเว้นเอลสูไม่รู้ทำไมยิงไม่ยักกระโดนแต่ผมดึงโดนบ่อยนะดูนี่
ไอ้
ดูดวิญญาณ
เดี๋ยว
โอ้โห ถ้ามึงจะยืนไปชิดขนาดนั้นมึงไม่ดูดไปเลยล่ะมึงไม่ต้องดึงหรอก
เอาหน้าขอแค่ดึงโดนใกล้ๆมันก็ไม่มีความหมายหรอกจริงไหม
โดดีดง ดีครับโดดีดงไว้
<laughs> ประชิดอ้าวโอ้ดีนะดู
ฟิกเกอร์ไอ
flicker ไปทางยาวพอดี
กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามึงแม่นหรือดวง
คุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อคำพูดนี้ของผมก็ได้แต่ที่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือแก๊กไล่ฆ่านาคอสนี่
อ่ะเผื่อนึกภาพไม่ออก <coughs> เฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูขอไปไล่ฆ่านาคอสก่อน
เออแล้วมึงเล่นตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ แกลก
เอาหน้านี่เพราะนาคอสเลื่อนน้อยแล้วไงผมจึงไล่ฆ่าได้เออแค่ดึงมา
นี่ค่ะ
skill หนึ่งก็ตุยแล้วเออ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยรำคาญเว้ยจะอะไรนักหนาวะจะอะไรนักหนามาดิดูวิญญาณกัดฟันพูดแล้วนะ
ไป ไป
โอ้โหถึงขั้นกัดฟันพูดกันเลยทีเดียวเชียว
และดู skill ปากยุ้ยทีมผม
โอ้โหปากแซ่บซะเหลือเกิน
คุณเมืองด้วยมารยาทไม่มี
ห้ามมาเอาบัฟกูไง
รับบทเป็นคนดีด่าทีมตัวเองให้ทีมฝ่ายตรงข้าม
แต่ทีมฝ่ายตรงข้ามมันเอาบัฟกู
และสุดท้ายเกมนี้ผมก็สามารถชนะไปได้แบบสวยงาม จัดจัดเออ <laughs> เอ๊ผมต้องการกี่ดาวในการขึ้นคอนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกยังจำกันอยู่ได้ไหมเอ่ยคำตอบก็คือผมต้องการแค่หกดาวในการขึ้นคอนเท่านั้น <laughs> หกดาวเอ่อผมอยากถามคำถามคุณผู้ชมนะครับว่าการขึ้นคอนของทุกคนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ของผมหกดาวนะครับเนี่ยแค่หกดาวรู้ไหมว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ <laughs> ในที่สุดผมก็ขึ้นคอนมาได้แล้วนะครับแต่แต่แต่มันยังมีพีคกว่านี้ครับผมมันยังมีพีคกว่านี้ขึ้นคอนได้เออก็ปกติธรรมดาหกดาวขึ้นคอนก็ธรรมดาเดี๋ยวแป๊บนึงขอ report ก่อน ใช้คำพูดไม่เหมาะสมก่อกวน ไป สิ่งที่พีคในคลิปนี้นะครับก็คือหกดาวในการขึ้นคอนของผมเนี่ยแค่หกดาวเท่านั้นผมใช้เวลา หกโมงเย็นจนถึงเกือบหกโมงเช้าครับผม <laughs> แค่หกดาวผมใช้เวลาในการขึ้นตั้งแต่หกโมงเย็นจนเกือบถึงหกโมงเช้าและไม่ได้หยุดด้วยนะตอนแรกผมคิดว่าเนี่ยนี่คือคลิปมาราธอนขึ้นคอนสักประมาณเอ่อสิบชั่วโมงหกดาวน่าจะขึ้นได้แล้ว <laughs> ลากยาวตั้งแต่หกโมงเย็นจนเกือบหกโมงเช้า <laughs> ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับและถ้าใครตั้งใจหรือปรารถนาที่จะขึ้นแรงนั้นแรงนี้ให้ได้ก็ขอให้ขึ้นได้แบบสะดวกสบายไม่เหมือนแบบผมนะโอเค แล้วก็หวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเป็นสิ่งตอบแทนนะครับขอให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมีแต่อะไรดีๆเข้ามานะครับไม่ใช่แบบผมเอาง่ายๆถ้าจะอวยพรทางลัดนะห้ามเป็นแบบกูก็พอ <laughs> ขอแค่แบบนั้นเลยนะครับและถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับและรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ <coughs> ขี้บ่นเหมือนแม่ๆเลย